สรรพคุณเพียบอะโวคาโด คนรักสุขภาพห้ามพลาด ดีต่อสุขภาพสุดๆ รักษาได้สารพัดโรค สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เทรนด์รักสุขภาพกำลังมาเลยนะคะช่วงนี้ วันนี้สุดติ่งจึงหาอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งมีผู้คนไม่ใช่น้อยที่แอบคิดว่าผลไม้อย่างอะโวคาโด เป็นผลไม้ที่มีไขมันสูง กินแล้วจะส่งผลทำให้อ้วนได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอะโวคาโดเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพเลยนะคะ เพราะจะอุดมไปด้วยสารอาหารมากมายที่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้น ที่สำคัญยังมีคุณค่าทางโภชนาการที่มากกว่าผลไม้อีกหลายชนิดเลยทีเดียว ดังนั้นวันนี้สุดติ่งจึงจะมาบอกถึงประโยชน์ดีๆจากการกินอะโวคาโดให้ได้ทราบกันค่ะ รับรองเลยว่าเมื่อคุณรู้ถึงประโยชน์ของอะโวคาโดแล้ว คุณต้องหันมาผูกมิตรกับอะโวคาโดมากขึ้นแน่นอน มาดูกันค่ะ 1. มีไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ในส่วนของเนื้ออะโวคาโดจะอุดมไปด้วยไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวในปริมาณที่เยอะมาก ซึ่งมีประมาณ 70% เลยทีเดียว และกรดไขมันชนิดนี้ถือว่าดีต่อสุขภาพเป็นอย่างมาก เพราะมีสรรพคุณช่วยลดปริมาณของไขมันชนิดเลวในร่างกาย พร้อมช่วยเพิ่มปริมาณของไขมันชนิดดีในเลือดให้มากขึ้น ดังนั้นการกินเนื้ออะโวคาโด จึงมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้ ยิ่งถ้าหากท่านใดที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูง แนะนำว่าให้กินอะโวคาโดบ่อยๆ ก็จะดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ หรือแม้แต่ผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานก็สามารถกินได้เช่นกัน เพราะผลไม้ชนิดนี้จะมีปริมาณของน้ำตาลที่น้อยมาก กินแล้วไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรกินในปริมาณที่พอดีเช่นเดิมนะคะ อาจจะกินเพียงแค่วันละ1ผลก็พอ ก็จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพแล้วล่ะค่ะ 2. ช่วยลดคอเลสเตอรอล เพราะสืบเนื่องจากอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยโซเดียม โพแทสเซียม และโฟเลต ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ถือว่าเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เพราะมีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะสารอาหารอย่างโฟเลต ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญมากๆสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ เพราะสารอาหารชนิดนี้จะช่วยให้ทารกเจริญเติบโตสมวัย ช่วยสร้างเนื้อเยื่อที่สมบูรณ์ ดังนั้นคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ ผลไม้อย่างอะโวคาโดก็เป็นผลไม้ที่ควรกินให้ได้บ่อยๆเลยนะคะ 3. ป้องกันโรคมะเร็งได้ เพราะอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารมากมายที่ดีต่อสุขภาพ ทั้งวิตามิน A ที่ทำหน้าที่ช่วยบำรุงสายตา วิตามิน B มีสรรพคุณช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา วิตามิน C ช่วยป้องกันอาการไข้หวัด ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน และวิตามิน E ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญต่อสุขภาพร่างกาย เพราะจะช่วยป้องกันเซลล์ต่างๆในร่างกายไม่ให้เกิดความผิดปกติ ที่มีสาเหตุมาจากการได้รับสารพิษจากมลพิษทางอากาศ น้ำและอาหาร ที่เป็นตัวการสำคัญในการก่อโรคร้ายแรงตามมาอย่างโรคมะเร็งชนิดต่างๆ และรวมถึงช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ด้วย ดังนั้นการกินผลไม้อย่างอะโวคาโด จึงช่วยลดปัญหาด้านสุขภาพได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ 4. ช่วยลดน้ำตาลในเลือด อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวในปริมาณที่เยอะมาก ซึ่งไขมันชนิดนี้จะเป็นไขมันที่ละลายน้ำได้ ที่มีสรรพคุณช่วยชะลอการย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี จึงส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมีความสมดุล ไม่พุ่งกระฉูดหลังจากที่กินข้าวเสร็จ อีกทั้งไขมันชนิดนี้ยังทำหน้าที่ช่วยละลายอินซูลินได้ด้วย ดังนั้นการกินอะโวคาโดจึงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ สำหรับท่านใดที่แอบเผลอกินอาหารที่มีน้ำตาลมากๆ กลัวว่าจะส่งผลเสียต่อระดับน้ำตาลในเลือด ก็ให้กินอะโวคาโดปิดท้ายสักหนึ่งผล ก็จะช่วยให้มีสุขภาพที่ดีได้แล้วล่ะค่ะ 5. ช่วยลดน้ำหนักได้ อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย คาร์โบไฮเดรตต่ำ อีกทั้งยังมีแคลอรี่ที่น้อยอีกต่างหาก ดังนั้นจึงการันตีได้เลยว่าผลไม้อย่างอะโวคาโด กินแล้วไม่ทำให้อ้วนแน่นอน และที่สำคัญอะโวคาโดยังเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงมาก ซึ่งส่งผลดีต่อระบบขับถ่าย และยังช่วยแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี ดังนั้นอะโวคาโดจึงเป็นผลไม้ที่เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักเป็นอย่างมากเลยนะคะ และอีกอย่างอะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีกรดโอเลอิก ซึ่งเป็นไขมันที่กินเข้าไปแล้ว จะทำให้สมองสั่งการให้เรารู้สึกอิ่ม จึงทำให้การกินอะโวคาโดแล้วจะช่วยลดอาการอยากอาหารได้เป็นอย่างดี ยังไงคนที่กำลังลดน้ำหนักต้องห้ามพลาดที่จะกินอะโวคาโดนะคะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ